โม่มานี่โม่เข้ากล้องเร็วป้าถ่าย1 2 3แล้วโม่
โม่เป่ากล้องมาป้ายาโม่
โม่เร็ว มาแกะพัสดุอีกแล้วค่ะน้องพิมพ์
โมโม โมโม
คือตั้งแต่โม่มาเนี่ยน้องพิมพ์ก็ไม่ค่อยช่วยแม่ทำงานเลยนะคะก็จะยุ่งแต่กับโม่เนี่ยค่ะพี่พิมพ์พาโม่มา อันนี้นะคะจากเป็นโครงการของเล่นดีๆเหมือนกันจากน้องเกด
น้องเกล
บางขุนศรีบางกอกน้อยกรุงเทพนี่เองค่ะ มีอะไรมาบริจาคบ้างว้าวมีแต่ตุ๊กตาค่ะลูก
โอ้
อุ้ยมีลูกบอลด้วยให้โมได้ไหมคะโมชอบเปล่า
ย
เฮ้ยเขาบริจาคให้เด็กค่ะ
โมชอบแน่ๆเลยแบบเนี้ยแต่ไม่ได้ค่ะบริจาคมานะคะก็จะมีตุ๊กตาหมานะไม่ใช่หมานี่ มีเข่าแปลว่าเป็นควายใช่ไหมคะ มีลูกบอลมีรถมีตุ๊กตานานาชนิดนะคะตุ๊กตาหมี
ดูไม่ออก มองหน้าพี่อะ
อันนี้อะไรคะตุ๊กตาม้าอุ้ยน่ารักจังเลย
เฮ้ย
แล้วก็มีรถหลายคันเลย
แม่หามีเศษอยู่ค่ะ
เศษอะไรคะอ๋ออันนี้เศษของบ้านอันนี้
เศษเฉย เมื่อกี้หนูเห็นว่ามันจะมาเลียหนูเลยรีบอยู่ออกเลยแล้วก็
อ๋อแล้วก็จะมีเป็นเดี๋ยวนะคะเป็นคิตตี้ตัวเล็กๆแบบนี้อันนี้แถมจากแมคโดนัลล์ใช่ไหมคะคุณแม่ก็มีนะ
โมโม
โอเคค่ะแล้วก็จะเป็น108ปริศนาอะไรเอ่ย2เล่มโอเคประมาณนี้นะคะขอบคุณน้อง เกดมากเลยนะคะ
เอาเด็กจิ๋วหายไปไหนครับ
คือโทษทีเถอะค่ะนี่เหลือคุณแม่อยู่แกะอยู่คนเดียวใช่ไหมคะเนี่ย
ได้เคมูลเปลี่ยนที่กัน
เปลี่ยนหน้าที่กันโอเคอ่ะ คุณแม่อ่านให้ฟังนะอันนี้จากเด็กหญิงกุลพัฒน์ จากสามชุกสุพรรณบุรีค่ะ เป็นโครงการของเล่นดีๆ
ไกลไหมคะเคมูล
ก็ไม่ไกลมากหรอกค่ะสุพรรณโม่มาอยู่กับแม่ให้พี่พิมพ์แกะบ้างเปลี่ยนหน้าที่กันค่ะ
โมโมอ่ะนี่ค่ะก็
มีอะไรบ้างคะ
โหมาเป็นถึงสีเขียวๆเลยอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
อันนี้ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวยัดลงไปไม่ได้ค่ะเป็น
โอ้ เป็น ตุ๊กตาโดราเอมอนกุ้งกิ้งกระดิ่งนะคะแล้วก็มีจดหมายมาค่ะเป็นปึกนะคะ
จดหมายแล้วก็มีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังค่ะจดหมาย
แล้วก็มีตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นตุ๊กตาเหมือนคล้ายๆหมีค่ะนี่ไม่เป็นไรค่ะเคมูลเดี๋ยวเด็กจิ๋วอ่านให้ฟังเด็กจิ๋วอ่านได้
อ่านเลยค่ะอ่านค่ะ
อ๋อตอนนี้แต่สวัสดีค่ะ
คระเลยเหรอไหน
พี่ สวัสดีค่ะพี่ชื่อว่าพี่เพลงอยู่ป.3 ของบริจาคมี
ครองเหรอคะ
ของ
ของบริจาคเราไม่ถึงกันดังนี้ ตุ๊กตาหมี กระเป๋า
สะพาย
สะพาย และตุ๊กตา
ใช่
ตุ๊กตา โดราเอมอน
กระเป๋าสะพายอยู่ในนี้นะคะ
อ๋อโดราเอ มอน โดราเอมอน ขอโทษนะคะ ที่พี่เอาของบริจาคเขาเขียนแยกกันหมดเลยกระจาย
เขียนแยกกัน
มาน้อย พูด
ดูด้านล่างเอ้ยดูด้านหลัง
ดูด้านหลัง
อ๋อเขาวาดรูปพิมพ์มานี่ไง
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนะ
แต่ที่ใ
ใส่
ส่ยาง ใคร
แครอท
แครอ
แครอทไม่ใช่แครอท
ท ให้เธอ
ให้เฮียโร1 อัน
ให้เฮียโร1อัน
ให้จาน่า 1 อัน
ให้จ่า 1อัน
และให้น้องพริม
และให้น้องพิมพ์1 2 อัน
2 อัน โม่เลียแม่ใหญ่อันนี้นะคะที่บอกมีให้จาน่าเจโรน้องพริมนี่จดหมายข้างหลังอ่านแล้วเหรอคะ
ให้น้องพิมพ์ 2 อัน น้องพิมพ์
ที่ห้อยแฟลชไดรฟ์ give to คุณแม่น้องพริมนั้นมีของคุณแม่ด้วยอันไหนคะที่ห้อยแฟลชไดรฟ์
อ้าวของป้าคะ
อันนี้เหรอคะ
นี่ไงที่ให้เสร็จแล้ว
ใช่ไหมอ่ะ
กิฟถูกคุณแม่น้องพิมพ์ด้วย
เดี๋ยวคุณแม่หาดูก่อนค่ะ บริจาคเดี๋ยวอันนี้มันมีหลายอย่างเดี๋ยวลือแล้วจะหมดเวลาเดี๋ยวคุณแม่หาดูรับรองค่ะได้แน่นอนอ่ะน้องมีเอาไปเก็บตรงนู้นก่อนค่ะเดี๋ยวเปิดอีกกล่องนึงค่ะ
โอ้ย
โอเคค่ะขอบคุณน้อง
ขอบคุณน้อง
เพลงใช่ไหมก็บอกชื่อน้องเพลงค่ะ
เพลงค่ะ ฉันแน่เลย พี่ก็รักโมนะ
ต่อไป โอ้โหกล่องนี้เขียนมาสวยงามมาก DekJewChillOut ขอโทษนะ แพ็คของไม่ดี <laughs> ทุกอันจะต้องมีขอโทษอะไรหมดอย่างนี้ใช่ไหมคะจากเด็กหญิงอินทิรา จากนวลจันทร์บึงกลุ่มกทมนี่เองค่ะ
ว้ายโมโมอยากกัดเท้าพี่
โอ้นี่น้องแพ็คมาน่ารักมากแล้วเนี่ย
ไหนดูสิคะ
โอ้มีทำแบบนี้ด้วยป๊าป๊า
โอ้ยน่ารัก
มีใส่ฟีเจอร์บอร์ดมานะคะอ่านหนูก่อนนะให้อ่านก่อนอันนี้น้องพริมน้องพริมให้อ่านก่อนไหมคะโอเคมีของไม่เยอะนะคะแต่ก็ตั้งใจให้มากๆค่ะ love พริม
โอ้นี่ก็ถือว่าไม่เยอะแล้วค่ะ
ซองสีชมพูให้น้องพริมนะคะ จากพี่ใบบัวค่ะ ซองสีเขียวให้น้องพริมเหมือนกันค่ะจากพี่ใบไผ่ค่ะ
โอ้ทำไมซับซ้อนอย่างนี้คะ
นี่ไงก็เขียนจากใบบัวจากใบไผ่แสดงว่าเขาเป็นพี่น้องกันสองคนของเล่นต่างๆอันนี้ในกล่องนี้นะคะบริจาคใครโครงการของเล่นดีๆให้เธอส่วนใหญ่จะเป็นสกุชชี่ค่ะ ขอบคุณน้องใบบัวและ
ขอบคุณค่ะ
น้องใบไผ่มากเลย อันนี้อะไรคะอันนี้ก็เป็นของบริจาคนะคะเป็น บ้านแก้มยิ้ม เป็นน้องแก้มยิ้มค่ะ แต่เขาห่อมาอย่างดีเลย เราควรจะแกะมา ถ้าแกะก็ขาดเสียดายเนาะ น้องอุตส่าห์แพ็คมา ส่วนใหญ่จะเป็นสกุชชี่นี่ค่ะ หู
โอ้
สกุชชี่เต็มเลยอ่ะ
ไอศครีมด้วยแล้วก็มี แฮมเบอร์เกอร์มี
นี่สกุชชี่เหมือนก
โอ้สักุชี่เยอะจริงๆค่ะ
น สกุชชี่ สกุชชี่ไอติขนมปังเต่าน้อย สกุชชี่อันเบลอเลยอ่ะ
อันนี้น่าสนใจขอแกะดูหน่อยค่ะ
เขาบริจาคนะ เราจะแกะดูเหรอคะ อ่ะเขาห่อมาแล้ว
แกะก็ไม่ดีเนาะ
เราจะแกะมาเล่นเหรอคะ
เฮ้ย
นี่เป็นสกุชชี่หมดเลย แล้วก็จะมีอันนี้เป็นที่พิมพ์ของยางลบคุณแม่จำได้ อันนี้แม่เป็นเอาไว้ปั๊มจริงๆเอาไปปั๊มพวกน้ำมันอะไรแป้งโดอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสกุชชี่หัวหอมค่ะ อันนี้เขียนว่าเห็นลอกสีหลุดนิดๆแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแม่พิมพ์ต่างๆ เขียนว่าเดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ชุด decorate เอ้ยไม่ใช่ อ๋อใช่ค่ะ ไว้เล่นกับพวกดินปั้นต่างๆ เรามาแกะดูของน้องพิมพ์ก่อนไหมคะว่าพี่เขาให้อะไร พิมพ์
ฮะ
แกะหน่อยค่ะ พี่เขาให้อะไรเนี่ย พี่ใบไผ่กับพี่ใบบัวเนี่ย
งั้นเอาโม่ไปบนตักได้ไหมคะ
ยายโม่ไปมาอยู่นะโม่อยากเดินไหมโม่ก็อาจจะเบื่อละให้เขาเดินเล่นก่อนโม่เดินไป
อ้าย
ทำไมป้าร้องทำไม โธ่ ปล่อยเดินไปก็จะมากระโดดดูเหรอโม่โม่มาหาแม่ก็ได้มา โมโม่โมโม่มานี่มาโมโม่ โมโม่ โมโม่มานี่
ได้เลยครับเด็กจิ๋วครับ
ไหนได้อะไรคะ โมโม่มานี่อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่กินกระดาษนะโมโม่
มีจดหมายมาด้วยค่ะอุ้ยวาดลำนะวาดรูปน่ารักเนอะ
นะอันนี้อะไรคะอ๋อนี่
สวัสดีค่ะหนูชื่อใบบัวนะคะ ติดตามช่อง DIY
มีด้วยเหรอครับ
ช่อง
เด็กจิ๋วชิวอ้าว
อ๋อเด็กจิ๋วชิวเอา
งงเรามีด้วยเหรอช่อง DIY
มานาน
จะจบไหมคะ อีกหลายกล่อง
น้องพิมพ์มาก
ค่ะหนูชื่อใบบัวค่ะ ติดตามช่อง DekJewChillOut มานานแล้วค่ะ ดูน้องพริมทุกวันเลย ชอบน้องพิมมากๆเลยค่ะ น้องพิมน่ารักมาก เห็นรูปที่คุณพ่อน้องพิมถ่ายตอนที่น้องพิมไปเที่ยวสวยมากเลยค่ะ น่ารักมากด้วย จะติดตามน้องพิมตลอดไปเลยนะคะ I love เด็กจิ๋ว DekJewChillOut DekJewNewToys เด็กจิ๋วนัตโก้เด็กจิ๋ว Little Chef เด็กจิ๋ว Small World น้องทำสีตามช่องให้น่ารักมาก
ไหนคะดูสีกัน
ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีวาดรูปน้องพริมมาด้วยนี่ค่ะ ขอบคุณน้องใบบัวนะคะ และอันนี้น้องใบบัวให้ก็คือ แก้มยิ้ม เดี๋ยวคุณแม่แกะให้ดูค่ะ แก้มยิ้มเป็นเจ้าหญิง แก้มยิ้มเจ้าหญิงค่ะต่อไปเดี๋ยวคุณแม่แกะให้นะคะของน้องใบไผ่ ให้น้องพิมพ์อุ้มโมโม่ก่อนน้องใบไผ่ให้มาเขียนว่าให้พริมจากใบไผ่ ใบไผ่ก็วาดรูปมาค่ะอย่างนี้
โมเรียพี่ใหญ่เลย
ใบไผ่ก็บอกว่า สวัสดีค่ะน้องพริมน้องพริมน่ารักมากค่ะชอบดูคลิปน้องพริมที่สุดค่ะ น้องพริมอัดคลิปตั้งแต่เด็กน่ารักจังจากใบไผ่ โอเคขอบคุณน้องใบไผ่มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ โมโม่ขอบคุณหน่อยเร็ว
ขอบคุณ เร็วขอบโมโม่ขอบคุณพี่ใบไผ่พี่ใบบัวด้วยโอเคเดี๋ยวกล่องต่อไปเลยนะคะ
ขอบคุณ โมโม่ขอบคุณแล้วโมโม่อย่ากัดพี่ลูกอย่ากัดเท้าพี่นะลูก
นี่ดูแลน้องพริมค่ะดูแลโมโม่ดีหรือเปล่าหน้าที่แกะกล่องนี้ยกมาให้แม่นี่นะคะ จากเด็กหญิงชนมนเด็กหญิงน้องแบมจาก บางกอกใหญ่กรุงเทพ เป็นโครงการของเล่นดีๆให้เธอจะบอกว่าเห็นลายมือที่ จ่าหน้ามาให้เด็กจิ๋วแล้วคุณแม่ตกใจเลยอะนึกว่าตัวเองเขียนคือลายมือเหมือนตัวเองมากลายมือเหมือนคุณแม่มากๆปะว่าเหมือนไหม
จริงเหรอคะ เหมือนครับเหมือน
เหมือนมากแล้วตกใจดูดิแบบคำว่าเด็กจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยคือแม่ก็เขียนลายมือนี้เลยไงก็เลยตกใจนึกว่า เหมือนตัวเองเขียนเลย
แอบเขียนมาหรือเปล่าแก
ไม่ใช่อ่ะแต่เหมือนมากตกใจอ่ะแต่ต้องมาถ่ายตรงนี้ไม่ยกขึ้นมานะคะเพราะกล่องใหญ่มาก สวัสดีค่ะน้องพริมพี่ชื่อแบมนะคะบ้านของพี่ของเล่นเยอะมากก็เลยจะบริจาคนะปกติพี่ไม่ค่อยชอบบริจาคแต่ชอบเด็กจิ๋วเห็นเด็กจิ๋วคิดโครงการของเล่นดีๆให้พี่จึงบริจาคค่ะเลิฟน้องพริมหูขอบคุณน้องแบมมากนะคะที่บริจาคร่วมกับน้องพริมมาเนี่ยค่ะโอ้ยน้องแบมให้ มีมิกกี้ตัวใหญ่เลย
โอ้ ย เฮ้ยแต่ก็คล้ายๆในห้องของเรานะ
โอ้โหเดี๋ยวนะคะ มันติดค่ะ อ่ะอันนี้เขียนว่าให้น้องพริมค่ะน้องพริม
ขอบคุณค่ะ
เป็นที่ห้อยรูปคิตตี้ค่ะ
ไหนไปดูซิ ไหนไปดูซิไหนไปดูซิส่งโมลงไปเลย
น้องพริม <laughs>
อ๋อเป็นเหมือนเชฟใช่ไหมคะ
ใช่แต่งชุดเชฟ โม่ไปไหนแล้วลูก
พี่เขา
อันนี้คือของเล่นที่น้องแบมบริจาคมาก็จะมีพวกรถต่างๆโดเรมอนเต่าน้อย
โมโม่
อันนี้อะไรคะแมลงป่องแมงป่อง
โมโม่ไปไหนแล้วโม
ไดโนเสาร์
โมโม่ไปไหนแล้วอ่ะ
โม่ไปไหนแล้วปะ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อโอเค ในรังคุณแม่ก็ได้ทำการฉีกถุงออกมาแล้วนะคะก็จะมีตุ๊กตาต่างๆมากมายขอเอาไว้ในรังไม่แกะออกมาดูนะคะระหว่างนี้เราก็ต้องลาไปก่อนเพราะว่าโมโม่เหนื่อยแล้วเดี๋ยวจะพาโมโม่ไปนอนแล้วนะคะโอเคไหม
นอนเหรอคะโมโม่ไปนอนเหรอคะ
ใช่ค่ะทำไมอะคะ
เด็กจิ๋วต้องนอนด้วยค่ะ
เด็กจิ๋วก็ต้องนอนด้วยค่ะเพราะมันดึกแล้วค่ะวันนี้
บ๊ายบายนะคะเด็กจิ๋ว
บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนนะโม่กับจิ๋วเร็ว
บ๊ายบายโมโม่บ๊ายบายบ๊ายบา
โมโม่บ๊ายบายด้วยค่ะบ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไหน
โม่สวัสดีนะโม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ